ป๊าดพี่น้องครับบ่น่าเชื่อ มาฮอดก่อนหมู่คันแรกเลยพ่อยุทธ ป๊าดมาฮอดก่อนหมู่เลยคันแรก
น้องกับแต่ง
อิหยังอีก
ซ้ำกันนี่
ป๊าดมีแต่ FC พ่อยุทธแหม
ไอ้นายเจ้าคือเลี้ยงลูกผู้อุดมสมบูรณ์ดีแท้ เจ้าเอาหยังให้ลูกกินก็ยังอุดมสมบูรณ์
กินข้าวนี่แหละครับ ให้ลูกอิ่มก่อนพ่อค่อยกิน
โอ้ย
พอยังคือประเสริฐแท้
ถ้าลูกไม่อิ่มพ่อมากิน
เนี่ยวันนี้พ่อกินยังกันวันหนึงอะน่ะ
นี่อันขนมปัง
อ้าวนี่ปล่อยลูกกินก่อนมานี่
ลูกอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ยิ้มแล้ว
พอจังกิน
คือดีแท้
สุด
พุ่นน่ะ
พออีหยังมาดี
พอยัง
พากันมาสวยงานวัดที่จังไหน
เออ
มาซอยครับ
มาสวยงานวัด
ยืนใกล้ๆกันให้ท้ายรูปเจ้าบ้านนะ ที่แน่นอนแต่ว่า
พ่อลูกครูบุญตัวนี้
นี่แชะ
พ่อลูกครูบุญ
พ่อลูกครูบุญ
ครับ
ดีครับไอ้พอนะ
พ่อนะลูกนิก
ลูกนิก
ลูกไส้หลาได้ปะนี่
ลูกชายหลานก็จะวัน
ซื้อหยัง
อันนั้นเดียว
ฮันดูครับมาหัน
เอาคือบ่นอนน้ำกัน
เดี๋ยวหน่อย
เย็บเรียกอีไอ้
โอ้ นอนหน่อยอยู่
เย็บ ขยะเขียงอีสานแล้วว่าหัน
โอ้
ไอ้นี่นะ นี่เลยพี่น้องครับนี่พลว่าเจ้าของที่นาราชาที่ดินได้ทำบุญได้กุศลนี่
แอน
โดยเฉพาะการทำเก็บทำความสะอาดเก็บความเก็บขยะ
ขยะ เก็บความเรียบร้อย พื้นที่
ทหารเรือ โอ้ยลืมเบิ่งเสียเราที่ไหนอ่ะ
กะลาสีเสือกะลาสี
โอ้อันเพิ่นเคยเป็น
เคยเป็นทหารมาครับ บ่น้ำบ่นั้นถึงทหาร
เออ
ไม่ได้จับประดังกระแดงอยู่
เออ
บ้ามึงตีกูผ่านมาแล้ว
นี่มันต้องเนาะ
นี่
ครับผม
นั่นครับนี่
แสดงว่ารุ่นเดียวกัน
แม่น พวกเราก็เก็บขยงขยะสุดยอดสุดยอดเจ้าเก็บขยะแล้ว
เสื้อทหารเรียกตัวนี้เพิ่นว่า แมนที่แรกบ่ได้เบิ่งเอาเบ้าตุ้ยตาดีอีหลี ฮอดปุ๊บสังเกตปั๊บเลยว่าได้บุคลิกกันได้ อันนี้ทำความสะอาดของเขาแล้วเฮ็ดสองคนกับลูกแล้วจริงครับนี่
บอกกับแม่
เมีย
ฮะ
ไอ้เมียไอ้เมียปะนี่
ไอ้เมียปะนี่
คุณแม่
อยู่วัด
อยู่วัด
เมียอยู่ในวัดพุ่น
เก็บ
ซอยล้างจานญี่ปุ่นเมีย
เก็บขยะเก็บจากคนนี่สามคน
นี่แหละเพิ่นว่าคนของสังคมมีดีพี่น้องครับเฮ็ดบุญโดยบ่คิดอีหยัง เฮ็ดบุญเบิดยังเบิดทันหน่อยเนาะ
โอ้ห้องน้ำโอเคเลยอ่ะ
เบิ่งการแต่งกาย
ครับบรรยากาศโอ้ย เฮ้อ เข้าบ่ได้ดอก เข้าบ่ได้ดอก โอ้ เข้าได้เว้ย
แคบนะครับ
แคบ ทีมงานเราก็เริ่มทยอยมากันแล้วครับ มาพี้ มาพี้ เอิ้นแหน่ เอิ้นแหน่ มาพี้ รถบัสอ่ะ ฮอดคัก คือบ่เข้ามาพี้ มาพี้ มาพี้ เก่งเนาะ เก่งเนาะ พุ้น พุ้น พุ้น
มาถึงรถบ้านใช่ปะ
น้ำไหลดีบ่ ใช่นี่บ่ ฮะ ฮะ
เขาเพิ่งเอาน้ำมาใส่
ศิลปินนี่นะมาหลังหาโมงเจ็ด
งานของ3 กิโล
ย่างเขาแล้วเขาหลักขาดบังติดบังหมดแล้ว
จอดไส
ยังวะ
รถบัส
รถบัสไปจอดคุณแล้ว
รถบัสจอดไหน ของเขาเหรอเบิดเหรอของเขาเบิดอ่ะ
หลังไหน เดินปูนเหรอ อ๋อ
เออแล้วรถทั้งหมดก็คือเสียบตัวนี้ใช่ไหมหาของนายไปทางไหน
เมืองมาจ้าผู้ใหญ่มาจ้าเดี๋ยวนี้เรา
แม่
นอกไปเลย
เมื่อนั้นเสียงอีสานมาพุ่นเข้าไปพักอยู่บ้านโพ
บ้านพวกบุญไปพักอยู่บ้านนี่เลยปีบุบ้านหนึ่งบุญไปพักอยู่บุญแล้วไปกันยางมาเนี่ย
โอ้
ห่อนนี่ห่อนอาบน้ำเช้าแบบคุณเด้อผมมีน้ำไหนอยู่วัดโรงเรียนมันเป็นน้ำไปไหน
บ่ครับ
เอออยู่วัดวัดมันหลายห้องอยู่ห้องน้ำหลายห้อง
ครับผม
เขากินน้ำอยู่วัดนี่เลยละ
บ่มีเงินใส่เลยกดเงินใส่บ่มีเงินเติมน้ำมัน
โอ้จกเงินออกมาว่าแต่จกมาให้
อ่ะขอบคุณกำลังใจครับ รถได้บ่รถได้บ่
อันไหนน้ำมืออยากเดี๋ยว
น้ำคือบ่อันซื้อใส่รถใส่หยังไว้
ซื้อไปในรถรถจอดอยู่วัดพุ่นมันเข้ามาบ่ได้ติดรถน้ำแข็ง
เปล่าน้ำอยู่วัดมาโลดยางไปข้างหลังยางไปหยิบไปโลดในถัง
จอดไว้วัดเลยบ่มื้อนี้
ไปวัดเลยไปวัดนี้ก็ได้ครับกับเขากับน้ำ
ให้เขาเคลียร์รถแล้วก่อนยังค่อยเอาเขามาเพราะว่าผมว่ากันนิดนึง
รถหลายคันนี่ว่าบีครับคันรถ
รถหกล้อ10กว่าคันรถบัสอีก4เกือบ20คัน20กว่าคัน
อันนี้กลับมาเบิ้งสาวน้อยอยู่เดี๋ยวพอยนี่มาจากกรุงเทพฯเรื่องของกันไหน
มาเบิ่งสาวหน่อยโดยเฉพาะน่ะ
เออ
รถสาวน้อยมีคันครับเนี่ย
เกือบ30
30
ไม่
เกือบ30คันเราจอดข้างนอกเบื่อหมดเนี่ย
งานเขาแล้ว
เขาพอจอดแล้วเดี๋ยวรถวิธีเขามาก่อนเดี๋ยวรถวิธีมาจอดว่าเนี่ยรถวงรถบัสจอดก็ได้จอดกับฝั่งกลางทางมันไปเรื่อยๆนะ
ต้องอีกพักบ้านพ่วงว่า
บ้านพักบ้านพูดเลยไก่เนี่ย
โอ้ก็เล่นมา
บ่ยากดอกที่พักหลายอยู่
ว่านี่ก็ได้จอดไปขางทางนี่ก็ได้ขางทางบ้านนี่
ก็เตรียมพร้อมตั้งแรงนี่เล่นมา
เดี๋ยวนี้แล้วนี่ตั้งอยู่ได้ตั้งอยู่
พุ่นน่ะรถมาพุ่น
รถไม่หน่อยเนี่ย
ที่เสียงอีสานออกไปว่าหันชาเก็บทันหนึ่งเมื่อยแล้ว
เสียงอีสาน
มาแล้วมาแล้ว สิพี่รถดีบ่
โอ้โห
ไวไฟแห้ง
ไวไฟดี
มาแล้วครับ มาเลย ฮะ ไม่ใส่ เดี๋ยว เดี๋ยว ใกล้สิแล้วล่ะ มาแล้วครับ มาแล้ว
กำลังออกมาคันแรกนี่เต็มสนามแล้ว
เออ
มาแล้วบ่น้ำ
อันนี้เขาเหรอ
ใช้ไวไฟยังวะ
มาแล้วครับ เอาน้ำมาหา เอาน้ำมาหา
มา มา
มาแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ